เมาคืออะไร
คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
โอ้ย
ได้ฉันเหรอ
โอ้ย กินเบียร์ยี่ห้อหมาสีทองเอาหมาสีทอง
หายเมายัง
ฮะ
นั่นนี่ก่อน
โอ้ยแม่มึงแต่เช้านี่ตื่นมาหน้าก็บวมนี่ยุบแล้วเนี่ย
เมื่อวานคุณไปกินเลี้ยงอะไรมา
ก็แค่กินเลี้ยงน้องกาย
แล้วเมาไหม
คือจะพูดทำไม
นี่คือจะพูดทำไมฮะ
เมาไหมอยากรู้เมาไหม
เมาคืออะไร
นี่
ตอนนี้แม่ไม่รู้คำว่าเมามันคืออะไร
เมาคืออ่ะเป๊กเป๊กเมื่อวานแม่อาการประมาณไหน
กินแค่สองแก้วค่ะ
เป๊กเอาผลไม้ให้มันแบบไม่อร่อย
อืม
ก็แล้วผม
ฉันเอาที่มันมีรสองุ่นให้
พี่พี่เป๊กอะชอบกินน้ำหวานใส่แอลกอฮอล์เป็นน้ำแบบรสต่างๆอะไรเงี้ยพี่จะชอบแต่แม่สุก็ไม่ชอบ
ใช่ ใช่
มันหวาน
แม่ก็เลยแบบ
แม่ชอบหมาสีทอง
อ๋อแม่หวานสีทองแม่ก็เลยกินหวานสีทองไป
ใช่
สองแก้วก็ไปเลย
สองแก้วไปเลย
แก้วอะไรไม่เป็นไรสบาย
ใช่
สบาย เรื่องเสร็จแล้วสบาย
แก้วแรกไม่เป็นไรนะ
แก้วสอง
แก้ว
ถ้าไม่
แท็กซี่มันต้องถอนแท็กซี่มันต้องถอน
ถ้าไม่เชื่อว่าเมาฉันปล่อย
โอ้ยไม่ได้กินซองยาย
เมาเมาเมา
กินไม่ได้สองเนี่ยสามปีแล้ว
ปล่อยหนึ่ง
อีแม่มึงออก
ปล่อยสอง
ตอนตอนอยู่สักแก้วหนูกินได้สี่แก้ว
ไปสามต่อ
แล้วตอนนี้อ่ะสองนี่แก้วแรกไม่เป็นไรนะ
แก้วสองล้มไปแล้ว
แก้วสองไป
สองหนูใส่น้ำแข็งให้สองก้อนอยู่นะ
พี่ทำไมมันเป็นแก้วที่สองอ่ะ
แกบอกไม่อร่อยเลยไปเอาเบียร์สิงมาเปิดว่า
ไปเดี๋ยวเวียนหัว
ไปแล้วยาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่แล้วเจอกันใหม่ ขอขอโทษนะไม่ได้ลาไม่ได้ไปส่งนะ ไปนอนเถอะไปนอนเถอะ สบายจริง
เออ
คุยได้แต่ปกติแต่พอแก้วที่สองมันใจมันแบบวูบวูบฉันไม่ไหวแล้วคือนั่งไม่อยู่แล้ว
เออ
มันมันไปเอง
ใช่
ฉันอย่างนี้แล้วนะ
อืม
อย่างนี้นะที่ตะบูนนั่งข้างๆที่แม่นั่งมันไม่มีที่พิง
อ่า
แม่เลยไล่ตะบูนหนีตะบูนหนีฉันจะนั่ง
เตือนคนดูคลิปนี้ไว้ก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นงานวันสำคัญของน้องกายสังสรรค์กันปกติแล้ว
ใช่ แล้วกินกันในบ้านไม่ได้ไปกินที่อื่น
แหละ เมา
คือไม่ต้องห่วงเมื่อไหร่ที่เรามีคลิปว่าแม่มึนหรือแม่เมาเนี่ยอยู่กับลูก
อยู่กับลูก
แน่นอน
แม่บอกว่าสองปีจริงไม่ใช่แต่สมุย
สมุย สมุย ใช่
ไอ้ป้าบอกเออ
ครั้งสุดท้ายแม่สมุยที่
สมุย
ก็เดี๋ยวเปิดคลิปที่สมุยให้ดูอีกก่อนแม่มากินค็อกเทลที่สมุยนะครับผม ดูหน้าดิให้ดู ตาหวานมาก
เต้นดูหน่อยเต้น
อ่ะเราเต้น
เอาได้แล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยไปไปเฮ้ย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 
เต้นโคตรคนแก่
เท่ามาก เท่ามากคุณแม่ ไม่มีใครเท่ากับเธอแล้วถ่ายดูหน้าคนเมาไหม
เมา
เออ
อ้าวดนตรีมา
ตึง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  เมาอยู่คนเดียวไปตึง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 
ตอนเนี้ยแขนตอนเนี้ยผมกล้ามเนื้อตอนเนี้ยผมอักเสบเหมือนฉีก
ทำไม
แม่ไม่รู้แม่ขอโทษ
เมื่อวานไม่ไม่ใช่ว่าอะไรเมื่อวานแม่ลุกไม่ไหวกูเลยให้แม่จับหลัง
เออ เออ
แล้วมาตรงเนี้ยอยู่ๆแม่กูก็เอ็นแล้วก็จับแขนกูแล้วแขนกูอย่างเงี้ย
แม่กลัวล้ม
แล้วก็ไปแล้วก็ไป
แม่กลัวล้ม
แล้วมันก็ดักเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับว่ามันจะประมาณไหนเวลาแม่เมา คุณชื่ออะไรครับตอนนี้
อะไร
ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร
คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
อ่อน
เอ้ยคออ่อน
มาเอาเบียร์จ้า ถ่ายคลิปแม่เหรอว่าเอะเอะเอะ
กูถามเขาว่าชื่ออะไรตั้งแต่ต้นคลิปอะเขายังไม่บอกเลย
คุณชื่ออะไรคะ ว่าเอะเอะว่าเอะเอะคุณสุนี
เขาจำชื่อไม่ได้เว้ยเขาจำชื่อตัวเองไม่ได้เว้ยหนักแล้วอะ
คุณสุนีนั่นนางเมยแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม ทำไมทำกับแม่อยู่ได้ไงเนาะ จริงจริง ขอสอบถามอาการหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างที่เมาค่ะ
แล้วอย่าเล่นเกมตอบคำถามเนี่ยแม่
ไม่ออกทำไมไม่เปิดแอร์ล่ะเอาตอนแรกพ่อเปิดแอร์ยังตั้งแต่ไปอ่ะเออ
เพิ่งปิดเนี่ยแม่ปิด
เอ้า
นี่มี acting ทางการหนาว
ว่าเอะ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 
ให้ดูแม่ดู react ตัวเองตอนตอนเมาแค่นั้น
เอาลิปสติกของแม่น้องกายมาทาเหมือนคนดูดบุหรี่มาแปดปี
แม่ไม่อยากรู้จริงตอนนี้เมาไหมฮะอยากสัมภาษณ์นิ่ง
ไม่เมา
เหมือนคนบ้า
โอ้ย ไม่มีแรงนะ ไม่มีแรงบวก
ไม่ใช่แล้วเมาจริงปกติปกติถ้าพ่อด่าแค่นี้พ่อตายแล้วนะ
เออ
เออนี่ขนาดพ่อด่าแรงนะพ่อด่าว่าเหมือนคนบ้า ขำเห็นนะ เนี่ยถ้าเป็นปกติพ่อตายแล้วนี่นะอารมณ์ดี
จังหวะนี้แหละเอาเลย
เอาเลย
ไม่กล้าด่าฉันเหรอ
ไม่อยากจะซ้ำเติม
โอ้ย ขำขำอย่างเดียวเลยขอชี้หน้าแม่ดูหน่อย
ทีนี้ โอ้ย
เอ้ ย
เอาแม่สู้พ่อเอาเฮ้ยเมื่อกี้เขาเคยแล้ว เฮ้ย
ทำฉันเหรอ
เอาแล้ว เอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาเลยเออเออเอาดิ
ให้มาเมาได้เลย ไม่ข
ไอ้เขาเลือกเขาช้า
ำไม่ทันกูแล้ว
เออแค่สองแก้วเองนะเฮ้ยเราพูดยี่ห้อเบียร์ไม่ได้
พูดไม่ได้
แม่กินนี่แม่กินเบียร์ยี่ห้อหมาสีทอง
เอาหมาสีทอง
ใช่
มันขำกันเลยเหรอ
พ่อเราพูดคำว่ามึงขำอะไร
ขำอะไรวะขำอะไรวะละขำอะไรวะชี้ชี้หน้าแล้วชี้หน้าแล้ว
ขำอะไรวะ
เอาเลยเฮ้ยลุกแล้วว่ะลุกแล้วว่ะเอาแล้ว มันก็เฮ้ยมันมันมันก็ตีเลย
โอ้ยถึงกัญชา
หัวพ่อบักหัว
แม่พ่อผมนี้แหละ
มือมือลวก
ฉันพูดคำว่าแต่ นะ ง่ายดีไหม ฉันพูดคำว่าอี ฉันพูดคำว่าแต่ ฉันพูดคำว่าแคม
อุ้ยไม่ ปิดคลิปให้หน่อย
ไม่รู้ตัว
ว่าแม่
รู้รู้ตัวรู้ตัวแต่แม่ไม่ตอบสนองเลยอะ
เออ
แม่แม่รู้สึกเลยไหมนะ
อาถามชื่อว่าคุณชื่ออะไรฝากกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ช่อง pexguylife
ช่อง pexguylife
และช่อง Parkmalody
มากมากเลยดิบ๊ายบาย
เจอกันเจอกัน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ดูกันไปแล้วก็ไอคลิปก่อนที่พ่อกับแม่ไปเป็น YouTube คอมเมนต์เยอะมากนะแล้วอ่านหมดพ่ออ่านหมดทุกคอมเมนต์
เฮ้ยเขา happy เขาชอบเนี่ยเวลามีคนมาคอมเมนต์เขาเขาชอบอ่าน
คอมเมนต์คอมเมนต์
พ่อพ่อเนี่ย
เออ
และนี่คอมเมนต์เป็นร้อยอ่ะไอ
สองร้อย
สองสองร้อยแล้วเหรอ
เออ
เมื่อคืนสอง
เนี่ย
พ่อชอบพ่อชอบ
เนี่ยพ่อยังอัปเดตตลอดเวลาพ่อก็นั่งดูเลยแค่นั้นคอมเมนต์ไม่เสียหายครับคอมเมนต์ไปเลย
ใช่ ใช่
แล้วพ่อคนที่อ่านอ่ะคือพ่อผมแม่พี่เป๊กก็อ่านด้วยนะ
ใช่ใช่
คือเข้าไปอ่านตลอดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจมากๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
นั้นบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 